แจกเงินโอนเงินสด หนึ่งหมื่น บาทไม่สำเร็จ รอบของการโอนซ้ำเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมา เป็นจำนวนทั้งหมด หกหมื่นสี่พันแปดร้อยเก้าสิบสอง คน สองสาเหตุหลักๆที่ทำให้ไม่ได้รับเงินสด หนึ่งหมื่น บาท มาจากสาเหตุอะไร สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับ พบกันเช่นเคยเช่นเดิมนะครับ ผ่านรายการคุยสาระผ่านทางช่อง YouTube เอส อาร์ Channel ช่องที่สื่อสารสาระให้ความรู้กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง สองสาเหตุหลักที่หลายคนไม่ได้รับเงินสด หนึ่งหมื่น บาท ทางด้านนายพรชัยถีระเวชนะครับ ผู้อำนวยการสำนักเศรษฐกิจการคลังในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังได้ออกมาเปิดเผยว่า ความคืบหน้าสำหรับการจ่ายเงินสดตามโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือโอนเงินสด หนึ่งหมื่น บาทผ่านผู้มีสวัสดิการแห่งรัฐ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และผู้พิการ ซึ่งกลุ่มเป้าหมายโครงการนี้ประมาณ สิบสี่จุดห้าห้า ล้านคนด้วยกัน ทางกระทรวงการคลังโดยกรมบัญชีกลางได้จ่ายเงินโอนเงินสด หนึ่งหมื่น บาท ให้แก่กลุ่มเป้าหมาย แล้วรวมทั้งหมด สิบสี่ ล้านกว่าคน แบ่งเป็นจ่ายโอนเงินสำเร็จนะครับ สิบสี่ ล้าน ห้าหมื่นเจ็ดพันสามร้อยสี่สิบเอ็ด คน และจ่ายเงินโอนเงินสด หนึ่งหมื่น บาทไม่สำเร็จ รวมทั้งหมด สามแสนแปดหมื่นหนึ่งพันสองร้อยแปดสิบเจ็ด คน ซึ่งคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากกลุ่มเป้าหมายเท่ากับ สองจุดเจ็ดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ซึ่งทั้งนี้เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา กรมบัญชีกลางได้สั่งจ่ายโอนเงินรอบการจ่ายซ้ำรอบรีเทิร์นให้แก่กลุ่มเป้าหมายกลุ่มผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ กลุ่มผู้ที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และกลุ่มผู้พิการ ซึ่งมีสิทธิ์จำนวน สี่แสนหนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยแปด คน ประกอบด้วยการจ่ายเงินให้แก่ผู้ที่มีสิทธิ์ที่ยังจ่ายโอนเงินไม่สำเร็จในรอบการจ่ายเงินที่ผ่านมา และการจ่ายเงินให้กับกลุ่มผู้พิการที่ได้ดำเนินการต่ออายุบัตรประจำตัวประชาชนผู้พิการ หรือบัตรประจำตัวผู้พิการ ที่ได้แก้ไขข้อมูลบัตรประจำตัวผู้พิการเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อย่างไรก็ดีพบว่าในรอบการจ่ายเงินซ้ำ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ตุลาคมที่ผ่านมา ยังมีการจ่ายเงินโอนเงินไม่สำเร็จถึง หกหมื่นสี่พันแปดร้อยเก้าสิบสอง คน สาเหตุหลักๆนะครับที่ทำให้ คนที่ไม่ได้รับเงินสด หนึ่งหมื่น บาท แยกเป็นผู้พิการ ซึ่งผู้พิการโอนเงินไม่สำเร็จจำนวน ห้าพันห้าสิบสอง คน ซึ่งมีสาเหตุมาจากบัญชีเงินฝากธนาคารถูกปิด เลขที่บัญชีเงินฝากไม่ถูกต้อง และรวมถึงกรณีคนพิการที่ไม่เคยลงทะเบียนขอรับเบี้ยความพิการ นะครับมาก่อน ทำให้ไม่มีเลขบัญชีเงินฝากธนาคาร สำหรับเงินตรงนี้ทางกรมบัญชีกลาง จึงได้จ่ายให้กับกลุ่มผู้พิการกลุ่มนี้ผ่านบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกไว้กับหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน แต่ พบว่าปลายทางยังไม่ได้ผูกบัญชีพร้อมเพย์ จึงยังจ่ายเงินไม่สำเร็จ เป็นจำนวน สี่พันหกร้อยสี่สิบหก คนด้วยกัน และสำหรับกลุ่มผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ กลุ่มผู้ที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ กรมบัญชีกลางจ่ายเงินไม่สำเร็จจำนวน ห้าหมื่นเก้าพันแปดร้อยสี่สิบ คนด้วยกัน ก็มีสาเหตุหลักๆ เนื่องจากยังไม่ได้ผูกบัญชีพร้อมเพย์กับหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน บัญชีไม่มีการเคลื่อนไหว บัญชีเงินฝากธนาคารถูกปิด และเลขบัญชีเงินฝากไม่ถูกต้อง เป็นสาเหตุที่กรมบัญชีกลางโอนเงินสดจ่ายเงินสดไม่ได้ในครั้งนี้ ในจำนวนนี้รวมถึงกรณีผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่มีบัตร นะครับประจำตัวคนพิการด้วย แต่บัตรประจำตัวคนพิการหมดอายุและไม่ได้ต่อ บัตรประจำตัวคนพิการนั่นเอง ซึ่ง ยังไม่ได้ต่ออายุภายในวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา ซึ่งกลุ่มนี้จะได้รับการจ่ายโอนเงินผ่านบัญชีพร้อมเพย์ตามสิทธิ์ของผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ดังนั้นเมื่อพบว่าปลายทางยังไม่ได้ผูกบัญชีพร้อมเพย์ จึงยังจ่ายเงินโอนเงินสด หนึ่งหมื่น บาทไม่สำเร็จ ตรงนี้จึงขอประชาสัมพันธ์ให้กับผู้ที่มีสิทธิ์รีบดำเนินการทำการผูกบัญชีพร้อมเพย์กับหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน หรือติดต่อธนาคารเพื่อแก้ไขข้อมูลบัญชีเงินฝากธนาคารที่มีปัญหาโดยเร็ว นอกจากนี้ปัจจุบันยังมีคนพิการอีกจำนวน สี่หมื่น หกร้อยห้าสิบแปด คนที่กรมบัญชีกลางยังไม่ได้สั่งจ่าย เนื่องจากจะต้องต่ออายุ บัตรประจำตัวคนพิการทำบัตรประจำตัวผู้พิการ หรือแก้ไขข้อมูลประจำตัวผู้พิการที่ศูนย์บริการคนพิการทั่วประเทศ ให้ถูกต้อง นะครับตามเงื่อนไขของโครงการทั้งนี้ขอให้ผู้ที่มีสิทธิ์ทุกทุกท่านทุกๆคนทุกกลุ่มที่ยังไม่ได้รับเงินเร่งดำเนินการภายในกำหนดระยะเวลาดังกล่าว ซึ่งโฆษกกระทรวงการคลังได้เน้นย้ำว่า เมื่อพ้นกำหนดการรีเทิร์นจ่ายเงินรอบที่สามแล้วจะยุติการจ่ายเงินให้แก่กลุ่มเป้าหมายและถือว่ากลุ่มเป้าหมายไม่ประสงค์จะรับเงินภายใต้โครงการ ย้ำเตือนนะครับ แจ้งขอฝาก หากท่านต้องการเงินสด หนึ่งหมื่น บาทให้รีบดำเนินการ นะครับกรมบัญชีกลางจะได้จ่ายเงินสั่งจ่ายเงินสด หนึ่งหมื่น บาท กรณีบัญชีเงินฝากธนาคารถูกปิดเลขบัญชีเงินฝากไม่ถูกต้องบัญชีไม่มีการเคลื่อนไหวและบัญชีไม่ได้ผูกบัญชีพร้อมเพย์กับหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน ต้องรีบติดต่อธนาคารแก้ไขโดยด่วน เพราะจะมีการโอนซ้ำอีกสองรอบสองครั้งในวันพฤหัสบดีวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนที่จะถึงนี้และวันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมรอบสุดท้าย หากไม่ดำเนินการให้แล้วเสร็จก่อนวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมก็จะถือว่าท่านสละสิทธิ์และเงินก็จะถูกส่งคืนคลัง รีบแก้ไขนะครับเป็นการอัปเดตข่าววันนี้ หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์นะครับหากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการจัดทำคลิปในครั้งต่อๆไปสวัสดีครับ